สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และก็สบายดีครับพี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ มาเจอกันวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 65 นะครับ ในเพจ อ.กรพาจ๊วดนะครับ วันศุกร์นี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันนะครับ ก็คือแนวทางลาวเนาะ พี่น้อง สปป.ลาวนะครับ และที่ได้นัดกันไว้นะครับ สำหรับแนวทางของรัฐบาลนะครับ หวยใบฟ้าพารวยนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นหลังจากนะ จวดจ้าดนะ ใครตามนะครับ งวดก่อนตุลาน่าจะไปล่าง งวดเมื่อกี้มาบนนะครับ นะ งวดนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาด เดี๋ยวจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ นะ ว่าเด่นตัวไหนเด็ดตัวไหน เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ เทียบสูตรให้นะครับนะ ช้าจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ใครเห็นครั้งแรกก็ติดดาวเพจไว้นะครับนะ ตั้งค่าเป็นรายการโปรดนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ทุกแนวทางนะครับ บางคนว่าไม่เห็น ไม่เห็นก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ใบฟ้านะครับ อยู่ทุกเพจนะ ปักหมุดโพสต์ไว้บนนะ เข้ามาในเพจเห็นหมดนะครับ ที่สำคัญนะครับ จำชื่อเพจแล้วก็พิมพ์คำค้นหามาเจอเลยนะครับนะ เจอเลยนะครับ เพราะว่าหวยใบฟ้านะครับ หวยใบฟ้า หวยออกวันที่ 16 ก่อนนู้นนะครับ ไลฟ์ให้วันที่ 19 เนาะ เนี่ย 19 นะครับ หวยออกวันที่ 1 นะครับ ก็ใช้เวลาก็สมที นอกจากว่าคนจะชอบไม่ชอบเท่านั้น ที่ไม่ชอบเพราะนะว่ามันเป็นตัวเดิมเนาะ <laughs> ที่คนไม่ชอบส่วนมากก็มันเป็นตัวเดิมนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นตัวเดิมอาจารย์คงไม่เอามา ถ้าไม่เป็นตัวเดิมตัดทิ้งอาจารย์ไม่เอามาลงให้นะครับ เป็นเจ้ามือสะดุ้งดุ้งด้วยนะครับ เม็ดเดียวเป็น 603 ให้ตัดเล่นใครดูไลฟ์สด ถ้าจะเอาเป็น 06 นะ ทุกคนคิดอยู่ ถ้าจะเอาเป็น 306 ทุกคนคงไม่ชอบว่าเป็นตัวเดิมนะครับ เพราะตามสูตรแล้วเนี่ย มันชนตัวนี้ คิดว่ามันจะมาล่างด้วยนะครับ เพราะมันออกบนแล้วนะ มันมาบนนะครับ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วก็ฝากนะครับทุกคนนะ คนละแชร์พอนะครับแชร์ไปเฟซตัวเองนะครับให้เพื่อนๆให้ กัลยาณมิตรให้ญาติพี่น้องของเรานะครับไม่ต้องไปลงกลุ่มหรอกเดี๋ยวมันจะดังนะและก็ห้ามไปลงกลุ่มที่มีเกี่ยวกับว่ากรกาฬสินธุ์นะครับ นะ ห้ามเอาไปลงกลุ่มนะที่มีคำว่ากรกาฬสินธุ์โดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมีกลุ่มปลอมมันจะเข้าทางเขาอาจารย์ตามไปพบเนี่ยบล็อกหมดนะครับคนที่แชร์ไปเนี่ยจะไม่ได้เห็น นะครับมันมีการแชร์ครั้งก่อนนะหวยใบฟ้าไปในเพจ กรกาฬสินธุ์ FC กลุ่มสาธารณะนั่นนะคือกลุ่มปลอมแล้วก็ออกกรเลขเด็ดนะครับก็เป็นกลุ่มปลอมนะครับนะมีการเอารูปอาจารย์ไปทำนะเป็นสาธารณะกลุ่มของอาจารย์มันเป็นกลุ่มปิดนะครับแต่ก็ แชร์เข้าไปไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็เอาไปเฟซของเราพอนะครับขอคนละแชร์เอาไว้ดูเอาไว้วิเคราะห์ นะครับจะได้ หาซื้อนะครับใบฟ้าเนี่ยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังมันเป็นสูตรรวมบนล่างนะครับวิธีซื้อก็ซื้อ ไปกับบนล่างเดี๋ยวจะบอกว่าตัวเด่นตัวไหนนะครับเพราะว่ามันเด่นบนเด่นล่างนะครับเด่นบนเด่นล่าง นะครับอ่ะเดี๋ยวขอแชร์จักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับขอแชร์ไปเฟซตัวเองสัก เฟซหนึ่งนะครับนะแชร์ไปยัง โก้ปณิวิทย์นี่แหละนะครับที่ทำใบฟ้านะที่มีชื่อ ในเพจนี่แหละนะครับก็คือชื่อ นะบางคนก็ขอเป็นเพื่อนนะมันจะมีว่า เป็นเพื่อนกันหนึ่งคนสองคนอาจารย์จะไม่รับนะเคยเป็นเพื่อน ออกกรพาจวดแล้วยังจะมาเป็นขอเพื่อนกรกาฬสินธุ์และขอโก้ปณิวิทย์จริงๆแล้วก็เฟซอาจารย์ทั้ง3เฟซนั่นแหละครับโก้ปณิวิทย์ภาษาอังกฤษแล้วก็ออกกรพาจวดแล้วก็กรกาฬสินธุ์นะก็เป็นเฟซของอาจารย์ <laughs> นะครับติดตามเพจใดเพจหนึ่งก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไป ขอเป็นเพื่อนทุกเฟซหรอกนะครับลงอะไรไปอาจารย์ก็แชร์ไปหมดนะครับคนคนเดียวกัน นะแต่ ที่ใช้ก็ส่วนมากเป็นกรกาฬสินธุ์ที่ลง ทุกๆแนวทางนะครับ ออกกรพาจวดมันโดน บล็อกไปหลายครั้งแล้วก็ไม่กล้าจะสุ่มเสี่ยงอีกนะครับแล้วก็ จะไม่ค่อยได้เอามาใช้งานส่วนมากเอาไว้ ดูแลเพจนะครับเนี่ย จะขอแชร์นิดหนึ่ง นะครับขอแชร์นิดหนึ่ง โก้ปณิวิทย์นะครับคนเดียวกัน นะแต่พยายามไปจะพรางตัวเองอยู่ <laughs> เอารูปโปรไฟล์โก้ปณิวิทย์เอารูปที่มีหนวดเขาไปลงนะแต่ว่าคนเขาจะเพื่อนๆก็จะจำได้จำชื่อได้อยู่หรอกนะ นะครับ ก็ทักทายกันเด้อพี่น้อง เป็นจังใดนะ ภาพชัดเสียงชัดบ่นะครับ อยู่แถวไหนกันบ้างเนาะนะครับ พิมพ์ชื่อเล่นนะครับนะ จะได้ทักทายกันถูกเนาะ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็สแลชว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ภาพ สวัสดีครับคุณกันดานะ คุณไกรสอนนะครับ แล้วก็ลูกสาวพ่อเฟรม คุณทิศ สวัสดีครับคุณสิทธิศักดิ์ อยู่แถวไหนเนาะนะครับ คุณรนหรือคุณรอนเนาะนะครับ คุณสมภารรอไทย อันนี้ก็จะเป็นไทยนี่แหละครับนะ ที่ไปลงโพสต์ลงคลิปบอกว่านะ จะนัดปล่อยหวยใบฟ้าในวันพฤหัสที่ 4 ก็วันนี้แหละครับ <laughs> วันนี้แหละครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวให้เห็นก่อนนะครับนะ ให้เห็นก่อนนะ ทักทายกันเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะ คุณไกรสอนอยากเข้ากลุ่ม VIP ทำยังไง เดี๋ยวจะให้แอดไลน์แล้วก็ทักไปเนาะ ทักไลน์ไป เมื่อเช้าไม่ได้ลงในหวยหุ้นต่างๆ ไม่ได้ลงในเพจและกลุ่ม น่าจะเป็นให้เม็ดเดียว น่าจะเป็นเอ็กต้าออก 8 โมงครึ่ง มา 3 ตัวเลย <laughs> ให้ชุดเดียวนะครับนะ ก็เอาทุนไว้เล่นฮานอยเนี่ยนะ คุณดวงใจอยู่โคราชชัดเจน คุณราวันเนาะนะ ภาษาอังกฤษ หรือคุณอ คุณอ อยู่แถวไหน กาฬสินธุ์ อยู่อำเภอหยังเนาะ อยู่กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์อยู่อำเภอหยังครับ เนี่ย พร้อมรัฐบาลนะครับนะ เพื่อตรวจสอบความพร้อมเนาะ จะได้ตั้งใจตั้งจิตนะครับ รัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับ กับผมกร กาฬสินธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อ เดี๋ยวจะฟังจากปากอาจารย์ที่อาจารย์เน้นให้นะครับ คิดว่าตัวนี้มันชนตัว พูดง่ายๆ มันเด่นหลักหน่วยและเด่นหลักสิบ เหมือนงวดเมื่อกี้มันเด่นหลัก มันเด่นศูนย์นะ เด่นศูนย์ ถึงเอาศูนย์หลักสิบนะ ถึงเอา 1001 ถึงเอา 1 แล้วก็ชน 6 นะ อาจารย์ถึงหลักร้อยถึงเอา 6 และ 1 หลักร้อยเป็น 6 และ 1 นะครับ ก็วนเวียนอยู่ 3 ตัว มี 0 มี 6 มี 1 และ 3 เท่านั้น ให้เลขอาจารย์งวดเมื่อกี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นงวดนี้หลักร้อยอาจารย์เอาตัวเดียว เอาตัวที่เป็น 1 งวดเมื่อกี้นะครับ ที่เป็น 1 แต่อาจารย์ไม่เอามาใส่ 106 เพราะว่าถ้าจะเอามามันก็ไม่มีใครซื้อหรอก เขาก็ว่าผีบ้านะ อะไรเลขจะเอาตัวเดียวถึง 3 ตัว ก็เลยเอาเป็น 603 เป็นชุดเจ้ามือสะดุ้ง จะว่าเอาเป็น 306 เดี๋ยวเขาก็ว่าบ้า ขนาดที่ลงในซอยนะพี่น้องเขาว่า โอ้ย มีแต่ผีบ้าแล้ว ซื้อเลขตัวเก่าว่าซั่น <laughs> โอ้ย บ้าก็บ้าตัว คันผีบ้าได้เงินเนาะ เห็นเงินแสนเว้ย นะ คือมันคิดว่ามันจะมาล่าง มั่นใจว่ายังไงต้องออก 06 นะ งวดเมื่อกี้แต่มันไปบนนะครับ นะแต่ก็เอาไปใส่สูตรบนนะแต่สูตรมันเป็นบนแต่มั่นใจว่ามันจะมาล่าง <laughs> แต่เป็นสูตรของบนนะแต่มั่นใจว่ามาล่างนะ พร้อมนะครับทุกคนพร้อมนะครับ รัฐบาล นะครับนะอย่าลืมแชร์นะครับทุกคนแชร์ให้ญาติญาติเพื่อนๆเรานะแชร์ไปเฟซส่วนตัวนะครับแชร์เฟซส่วนตัวนะ ทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวขอดูก่อน ได้เอาลงเนาะ วันที่16นะครับ รัฐบาลไทยนะครับใบฟ้าพารวยประจำงวดวันที่16พฤศจิกายน65นะครับ นะ ใบฟ้านะครับมันบนล่างในวิธีเล่นอาจารย์ก็จะบอกอยู่ ในตัวนี้เล่นกลับทุกตัวนะครับกับบนล่างฟังจากปากอาจารย์อาจารย์จะพูด ให้อิงนะฟังนะครับนะเดี๋ยวไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเดี๋ยวขอเลื่อนลงนิดนึง เลื่อนดู ให้อิง4นะครับเด่น4 4เด่นหลัก10และหลักหน่วยนะเพราะนั้น ถ้าต้องกลับมันต้องกลับด้วยนะครับกลับตัวไหนที่มี4ให้เล่นตัวไหนที่มี4นะครับ ทุกตัวตนบนล่างไปกลับ นะสังเกตชุด3ตัวเห็นไหมครับอาจารย์จะมีอิงมี4ทุกตัวเห็นไหม งวดนี้ เด่น4นะเหมือนงวดเมื่อกี้เด่น0นะครับเพราะนั้น ต้องกลับนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ พอๆกันหลักหน่วยและหลักสิบนะ4นะครับ เพราะอาจารย์เด่น4เจ้า4มาหลักหน่วยมันก็ยังไงยังไงอยู่จริงๆว่าจะเป็น2 4นะ6 4 7 4นะแต่9 4มันไม่เข้าตำราเนาะเราเด่น4เราตั้ง4นำนะครับเพราะนั้นมันความเป็นไปได้ นะครับ ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับเพราะนั้น4อาจารย์มั่นใจใครจะวิ่งก็เอาตัวนี้ไปวิ่งนะครับเพราะนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ รีตามนี้เด้อพี่น้องนะหาซื้อล็อตนะครับ หาซื้อล็อตเดี๋ยวไปชนกับคนอื่นๆแต่9ก็เด่น นะครับ9ก็เด่นสูตรเพราะสูตรของอาจารย์ผสมผสานสูตรเด่นของกำลังวันนะครับ นะของกำลังวันด้วยแต่กำลังวันมันมี8มี4มี2มี8มี4นะครับมี2แต่ว่าของอาจารย์ มันสูตรรวมผสมผสานเนาะ <laughs> ทั้งสูตรหลายสูตรนะครับหลายสูตรถ้ากำลังวันตามสากลของเขามันจะมี3ตัวมี2มี8มี4นะ แต่ของอาจารย์เพิ่มขึ้นมา เลขสูตร แต่จะไม่ตัดใน6หางจะเล่นทุกตัวอาจารย์จะเล่นทุกตัวเท่ากันก็จะได้ตังค์ตลอดในสูตรของไฟฟ้าและก็จะไปเน้นในชุดรวยให้อีกนะครับเห็นแล้วเนาะ มักบ่พี่น้อง ชอบบ่ นะ ชอบไหมเอ่ย นะ ชอบไหม นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ให้หมดแล้วเนาะ นะ ให้นอย ให้ลาว ให้ไทยแล้ว อาจารย์จะไม่ย้อนกลับเด้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปย้อนดู เดี๋ยวลาวเนาะ เหลือเวลาอีกเยอะ เพิ่งจะ 5 โมงกว่านะ เดี๋ยวอาจารย์จะลงให้หน้าเพจเนาะ ตามวันจันทร์หรือวันพุธวันศุกร์ เดี๋ยวเขาจะให้ในชุดรวยหรืออะไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะครับ ประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีนะครับ ร่ำๆ รวยๆ เฮงปังๆ ทุกคนครับ โชคดี สวัสดีครับ